เรื่องของดวง โชคชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินจะหมดเงินส่วนใหญ่ไปกับภาษีสังคม ในบางครั้งก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เรื่องของการงาน แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุด แต่ก็เหมือนไม่ใช่วันหยุด เพราะในใจยังวนเวียนคิดแต่เรื่องงานอยู่ตลอดเวลา เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างมีเหตุผล ไม่ค่อยยอมกันเลย ทำให้มีปัญหา ส่วนคนโสด แม้ว่าจะโสดนาน แต่อย่าหมดหวัง เพราะโอกาสที่คุณจะได้พบรักแท้ยังมีอยู่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีงานเข้ามามาก ทำให้มีเงินเข้ามามาก และรับงานบางอย่างที่มีผลตอบแทนดีมาก เรื่องของการงาน ช่วงนี้ยิ่งทำยิ่งได้ มีโอกาสสมหวังในเรื่องการงาน จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จง่ายๆ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ก็มีเหตุให้ทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วง ส่วนคนโสด มีโอกาสได้คุยกับใครบางคนแบบไม่มีสถานะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบควักเงินออกมาเป็นก้อน ควรสำรองเงินเอาไว้บ้างจะดีที่สุด เรื่องของการงาน ช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เพราะว่าจะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากกว่าปกติ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะเจอคนที่ทำให้หัวใจหวั่นไหวบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ดึงสติกลับมาได้ทัน ส่วนคนโสด แม้ว่าจะมีคนเข้ามารัก แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่คนที่คุณถูกใจ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินหากช่วงนี้ได้รับงานพิเศษเข้ามาเพิ่ม จะทำให้คุณมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องของการงาน การงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนี้ แต่ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ จะมีความสัมพันธ์รักกระชับแน่นแฟ้นมากขึ้นทุกที ส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะพบรักกับคนดี มีอนาคต แม้ว่าหน้าตาอาจจะไม่ถูกใจ แต่ถ้าลองรับพิจารณาก็ไม่เสียหลาย สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน มีโอกาสในการทำเงินเข้ามา แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลงมือทำมันขึ้นมา ให้เป็นความจริงได้หรือเปล่า เรื่องของการงาน คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยแบบไม่เคยเหนื่อยมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าความรักจะจืดจาง แต่ก็ไม่ได้ห่างกันไปไหน ส่วนคนโสด มีโอกาสจะได้พบรักที่จะพัฒนาจากคนรู้จัก กลายเป็นคนรู้ใจ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งจะเป็นรายจ่ายเป็นก้อน เรื่องของการงาน ช่วงนี้คุณต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ เพราะไม่ค่อยมีความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือคนรอบข้างเข้ามาในช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คนรักก็จะเป็นทั้งเพื่อนและเป็นที่ปรึกษา จะยืนอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ส่วนคนโสด ความสัมพันธ์รักจะค่อยๆขยับคืบหน้าทีละนิด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินเริ่มจะมีความมั่นคงมากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะมีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงาน ชีวิตของคุณเหมือนกำลังจะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หากมีปัญหาอะไรก็จะเจอทางออกที่ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ถึงแม้จะไม่ค่อยบอกรักกัน แต่ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสด มีทั้งรักเก่าและรักใหม่ที่ไม่เปิดใจให้ใครรู้ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ